เริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะกับซีรีส์ The School ศักดินาวิทยาลัย หลังจากเปิดตัวในวันสนั่นจอไปเนี่ย ล่าสุดบอยถกลเกียรติป้อนนิพนธ์และผู้กำกับอย่างนุ่นหลักเขตพร้อมทีมนักแสดงตัวท็อป ออมพิยดา แอปทักษะออน ชาคริตแย้มนาม กบทรงสิทธิ์ และนักแสดงมากความสามารถเฟิร์นนพจิรา รวมไปถึงไดมอนด์นรกร บูมสหรัฐ เปาปวรดา รวมตัวกันอ่านบทซีรีส์ร่วมกันครั้งแรกโอ้ยดูบรรยากาศสิคะคุณผู้ชมโต้กันไปโต้กันมาอินเนอร์เต็มที่เลยละค่ะ
ก็ลองมาอ่านบทไปด้วยกันกับนักแสดงอะไรเงี้ย
คือจริงๆผู้กำกับเขาก็มาบอกว่าเราควรจะเข้าใจไปในทิศทางไหน จะได้เห็นไปในทางเดียวกันทั้งหมด
เป็นอีกหนึ่งความท้าทายค่ะ นอกจากตัวละครเยอะ เราต้องท่องชื่อตัวละครเราต้องท่องความสัมพันธ์
พัวพันกันซ้ายขวาหน้าหลังแบบ
ตัวละครเป็น10แต่ทุกคนมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอะไรกันหมดเขาเรียกอะไรนะ1วันพันเหตุการณ์อันนี้10ตอนหมื่นเหตุการณ์แน่นอน
แฟนๆของซีรีส์รอรับแรงปะทะจากนักแสดงระดับเทพใน The School ศักดินาวิทยาลัยเร็วๆนี้นะคะ